เลขนี้ชีวิตหนักเหนื่อยแบบไม่รู้ตัว ถ้ามี 0770 ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ถอดรหัสคู่ตัวเลข 0770 จัดอยู่ในกลุ่มสีแดงไม่ควรใช้ หมายเลขคู่นี้อมทุกข์เคร่งเครียดเก็บกดเก็บงำความลับได้ดี ทำตัวลึกลับ ชีวิตต้องต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคมากมาย มีความกดดันในชีวิตสูง จริงจังกับชีวิต คิดมาก ขี้กังวล ทำให้ไม่ค่อยได้พักผ่อน ระวังมีอาการจิตประสาท แนะว่าควรหาโอกาสพักผ่อนผ่อนคลายเสียบ้าง ข้อดีก็คือเป็นคนช่างพิจารณาทำงานละเอียดรอบคอบ มีความอดทนอดกลั้น สามารถทำงานที่มีความรับผิดชอบหรือแรงกดดันสูงได้ดี เหมาะกับคนทำงานโครงการใหญ่ คนที่ทำงานหลายอย่างพร้อมกัน งานที่ต้องใช้ความอดทนสูง ซึ่งน้อยคนจะทำได้ สุขภาพ จากการเก็บสถิติพบว่าผู้ใช้จำนวนไม่น้อยเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นไขข้อระบบประสาทและกล้ามเนื้อ กรณีรุนแรงอาจถึงขั้นอัมพฤกษ์อัมพาต หากคุณมีเลขคู่นี้ในเบอร์โทรศัพท์แนะนำให้ควรเปลี่ยน 3 ตัวหน้าไม่นับทั้งหมด 6 คู่จากตัวเลขทั้งหมด 7 ตัว
อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเรา ชี้เป้าเบอร์มงคล หากคุณชอบเบอร์มงคลเราคือเพื่อนกัน